จะตัดกิ่งไม้ ตัดแต่งพุ่มต้องมาคอยหาบันไดขึ้นไปตัด ไม่สะดวกสบาย วันนี้เราขอนำเสนอเลื่อยตัดแต่งกิ่งไฟฟ้า 2 in 1 IMAX ปรับก้านได้ยาว 3 เมตร หัวบายาว 10 นิ้ว ตัดได้เร็ว ด้วยความเร็ว 6,000 รอบต่อนาที จะเปลี่ยนหัวตัดแต่งพุ่มก็เปลี่ยนได้ง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งไขน็อตออก หัวตัดแต่งมีความยาว 16 นิ้ว ความเร็ว 1,500 รอบต่อนาที กำลังไฟฟ้า 750 วัตต์ ปรับองศาในการตัดได้มากถึง 90 องศา จะตัดแต่งขึ้นที่สูงก็ง่ายสำหรับท่าน แค่มีเครื่องนี้เครื่องเดียวกับเลื่อยตัดแต่งกิ่งไฟฟ้า 2 in 1 IMAX หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ